สวัสดีเจ้า เจ้าป้าเจ้า วันนี้มาฮ่องทราย น้ำขึ้นนะ ตื้อสายมาแล้วเจ้า ยกตะกี้ไปอัน ได้อยู่ห้าตั๋วเจ้า ป๋าสร้อยนกเขา ป๋าสร้อยข้างลาย ตั๋วจัดใหญ่อะเจ้า ตั๋วงามขนาด มาผ่อกำแรกเจ้า หลัง 7 ศอก หรือหลัง 8 ศอก ต๋า 2 เซนเกิ่ง ลงเหมือนเดิม ต๋อนนี้เกือบ 6 โมงแล้วเจ้า 55 ละ มาผ่อกำแรกเจ้า ว่าจะได้ก่อเจ้า โอ๊ย โอ๊ย จะได้ก่อเจ้า โอ้ย หิงเจ้าป้าตกน้ำไปพุ้นละ เออ นึกว่าตก อยู่หลายเพศเจ้า <laughs> นึกว่าหิงหายแล้วเจ้า จะได้ก่อเจ้า ได้อยู่เจ้า ล่นนี่กา บัวลอยนี่ก็ตั๋วอันตรายเจ้า อันไหม้เนี่ยแล้วเจ้า ป๋าแว่นสองตั๋วเจ้า ป๋าตะเพียนทรายนึ่งตั๋วเจ้า มันตึงอันใค่ต๋าย โอ้ย ป๋าสร้อยข้างลายเจ้า ตั๋วใหญ่ขนาดเลยเจ้า โอ้ย หัวปูดหัวเป่าไปแล้วก็เจ้า สามกก สามกกเนาะ นี่ก็ตีนิดสาม ป๋าจ๊างย่ำนึ่งตั๋วเจ้า โอ้ย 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 ป๋าหยังเจ้ากระโดด บ๊อบแบ๊บ บ๊อบแบ๊บ ป๋าจ้างย่ำ กับป๋าอันแว่นเจ้า กระโดด <laughs> ธรรมดาบ่หันกระโดดสักเตื้อเจ้า ป๋าจ้างย่ำ ป๋าตะเพียนทรายเจ้า ลงมาเดี๋ยวนี้ <laughs> ลงมาก็มาติด ก็ตกใส่จ๋ำนะ หลุดออกมาแล้ว มันก็เอาหัวปักจ๋ำอย่างเก่านั่นเนาะ เนี่ย สัญชาตญาณมันตึงใก้ต๋ายเจ้า ป๋าหยังเจ้า ป๋าสร้อยข้างลายเจ้า ตาย ป๋าเขียมไปเขียมปอเจ้า แต่ป้ายกหิมต๋ายได้ป๋าแว่นตั๋วเดียว โอ๊ย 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 ป๋าหยังเจ้า <laughs> ป๋าสะเด็ดโต้กับป๋าสร้อยมนเจ้า <laughs> หิงโกกหัวดังปกก็เจ้า ตั๋วใหญ่ๆ เลยเจ้า ป๋าแว่นเจ้า ป๋าตะเพียนทรายเจ้า <laughs> บ่มีแบบว่าเต้นสดๆ สัดๆ ของเจ้า ป๋าตะเพียนทรายนึ่งตั๋วเจ้า พร้อมกับบัวลอย <laughs> ถ้าป๋าเข้านักอีกกับบัวลอยนี่ ถ้าป๋าจะได้เต็มข้องแล้วเจ้า นี่ก็ขี้โคล น้ำมันไหลย้อนปิ๊กเจ้า ขี้โคลก็นัก จ๋ำมันลอย ป๋าเลยบ่ค่อยเข้า โอ้ย โอ้ย ป๋าหยังเจ้า ป๋าขาปกตั๋วหลวงเจ้า ตั๋วหลวงขนาด ตั๋วใหญ่ขนาดเลยเจ้า เต็มกำเลยเจ้า โอ้ นึกว่าบ่เข้าเจ้า ป๋าตะเพียนทรายสองตั๋ว นั่น หักนี่ก็ติดเตียเจ้า สามตั๋วเจ้า ป๋าตะเพียนทรายสอง ป๋าสร้อยนกเขานึ่ง ป๋าอันตราย <laughs> ตักตั๋วใดก็ติดไปหมดเจ้า ป๋าแว่นสองตั๋วเจ้า ก็ยังดีตี้ยังได้ป๋าแว่นอยู่ เมื่อได้ยกมานี่ฟาวเจ้า โอเคเจ้า ต๋อนนี้ทุ่มป๋ายแล้วเจ้า เริ่มจะมืดละ มืดแล้วเต๊อะ แต่ว่ามันย้อนแสงหันเจ้าป้าอยู่ แต่ในน้ำเหมืองบ่หัน น้ำห้วยน้ำหันแล้วเจ้า วันนี้เอาคลิปแบบเงียบๆ ไปก่อนนะเจ้า เจ้าป้าทำคลิปตี้แบบว่าได้ป๋านักตี้สุดหายเจ้า ตะคืนเจ้าป้าลบเป๋นหยังก็บ่ฮู้ มันโหลดบ่ได้ เจ้าป้าลบลบลบ เป๋นว่าลบหมดลึ่งเลยเจ้า คลิปเลยหายไปเลย เจ้าป้าได้ป๋านักขนาดเลยเจ้า คลิปตะวันวา ได้อัน 7-8 โลได้เจ้า เต็มเป๊เลย มาตัดต่อเมมเต็มอะ ก็เลยแบบ ลบลบลบ แล้วเผลอไปลบจะใดก็บ่ฮู้ หายแซ็บหมดเลย เครียดจ๋นนอนบ่หลับเลยเจ้า โอเคเจ้า เดี๋ยวเฮาไปดูผลสรุปป๋าของเจ้าป้าตี้บ้านกั๋นเจ้า ว่าจะได้นักก่อเจ้า โอเคเจ้า มาเถิงบ้านแล้วเจ้า มาดูผลสรุปป๋าของเจ้าป้าเจ้า เจ้า ได้สักกิโลอยู่เจ้า ว่าบ่ได้ บ่ได้ก็ได้อยู่ <laughs> เพราะว่ามันได้ป๋าตั๋วใหญ่ นี่เจ้า ก่อนกล้อง ปิดกล้องครั้งสุดท้าย ป๋าบูเข้านะ แล้วก็ป๋าใหญ่เนี่ยเข้า นี่เจ้า เข้ากับหมู่นึ่ง สี่ห้าตั๋วเลยเจ้า โอ๊ย ยุงขบ ป๋าก็งามอยู่เจ้า ได้ป๋าสะเด็ดโต้มาตั๋วนึ่ง โอเคเจ้า <laughs> มาเถิงบ้านแล้วเจ้า 3 ทุ่มมันเกิ่ง เอ้ย 3 ทุ่มเกิ่ง ว่าทุ่มเกิ่งแล้วเจ้า ก็ได้อยู่เจ้า แต่ว่าน้ำมันขึ้น ขี้โคลนก็นัก จ๋ำมันบ่ค่อยแตก ขี้โคลนก็ไปโต้งก้นจ๋ำ น้ำมันไหลย้อนปิ๊กขึ้นมาตางบน แทนตี้มันจะไหลลง มันก็ไหล เพราะเขาตึ๊ดฝาย น้ำมันก็ไหลปิ๊กย้อนสอนขึ้นมา ขี้โคลนก็ไหลขึ้นมา ก็เลยบ่ค่อยได้ แต่ก็ถือว่าได้อยู่ ได้เป๋นกิโลอยู่เจ้า โอเคเจ้า ขอบคุณนะท่านเจ้าตี้ติดต๋ามรับชมช่องจ้าวป้า เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกั๋นตลอด จ้าวป้าก็เจ็บใจ๋ ทำคลิปหาย คลิปดีๆ ตี้สุดเลย ในรอบปี๋นี้เลย หายไป คือได้เต็มกะละมังนี่เลยเจ้า คลิปตะคืนจ้าวป้าลบไปลบมาหายไปเลย โอ้ย เครียดจะปะนอนบ่หลับ โอเคเจ้า แล้วปะกั๋นคลิปหน้าเจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย